สวัสดียามเช้าจ้าทุกคน วันนี้เราจะมา ถ่ายรูปที่สวนดอกไม้กับสตรอเบอรี่นะคะ ตอนนี้ เรายืนอยู่ตรงข้ามกับสวนนะคะ นี่เขาปลูกสตรอเบอรี่อยู่ แต่ว่าเสียค่าเข้าชมคนละยี่สิบบาทนะคะทุกคน ตอนนี้มีอากำลังเช็คอินอยู่นะคะ ข้างหน้าเราเนี้ยเป็นไร่หัวหอมนะ นี่ ไร่หอมไหม เนี่ยหอมเพียบเลย เนี่ยทุกคนไร่หัวหอม หอมใหญ่ๆที่เขาขายใส่พวกราเมงอ่ะ เขาใส่ปุ๋ยไอ้นี่นะ ปุ๋ยอินทรีย์ ป้า ปุ๋ยขี้วัว เออขี้วัวขี้ไก่อ่ะทุกคน เออใช้ได้เลย นู่นนะ เดี๋ยวมีอาเช็คอินเสร็จแล้วเราไปถ่ายรูปดอกไม้กัน นะ น้อง
มามา หนักหนัก
หนักเหรอ
จะลงอย่างเดียว
ได้กลิ่นไอ้นี่อ่ะกลิ่นขี้ไก่ เมียได้กลิ่นขี้ไก่ไอ้ ดูดิกลัว กลัวความสูงต้องเขย่งขาไว้ โอ้ยหมา เนี่ย มีอาอยู่ไร่หอม ห่อไร่หอมญี่ปุ่นต้นใหญ่ๆ ดู คือเสื้อมันใหญ่มากเลย ยัดเข้าไปเมียก็เลยเป็นหุ่นยนต์เมียไปเลยตอนนี้ เดี๋ยวเราขอถ่ายรูปตรงเนี้ย ตรงไร่ญี่ปุ่น ไร่ไม่ใช่ไร่ญี่ปุ่น พูดผิดพูดถูกไร่หอม ต้นหอมญี่ปุ่น เออที่เขาใส่ราเมงอ่ะ เนี่ยทุกคน เดี๋ยวจะเดินไปตรงนั้น มันมันชันมากนะ ไม่ใช่ว่าไม่ชันนะนี่ ว้า ชันมากเลย ภูเขาเขียวเขียว
เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปไร่สตรอเบอรี่น้องเยียนะคะ ทุกคนตามแพรรี่กับมีอาไปเลยนะคะ ไปดูดอกไม้กันค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ไร่สตรอเบอรี่น้องเยียนะคะ เก็บเองได้ด้วยมีบ้านพักด้วยนะคะ ข้างหน้าก็ขายของ ผลไม้ของฝากขนม แล้วก็มีนี่ อันนี้เรียกว่าอะไรวะ น้องอันนี้เรียกว่าอะไร
อันนี้มันจะเป็นคล้ายๆเป้มงอะค่ะพี่
อ๋อเป้มง
มันเป็นเป้มง
แล้วถ้าภาษามงพูดว่า
เกิด
go <laughs> อันนี้เรียกว่า go นะคะทุกคน เป้มงนะคะ ไป ค่าเข้าสวน ค่าเข้าสวนคนละยี่สิบบาท หมาก็เข้าได้ ไปไป สองข้างทางก็ มีอะไรนะ ดอกไม้ สวยเปล่า ดอกไม้ มาค่ะทุกคน มาเป็นชาวมงกัน อันนี้เรียกเป้มง ถ้าภาษามงก็คือ go go สวยมากเลยค่ะ ใครเห็นตะกร้าหนูปะ ตรงนี้เป็นสตรอเบอรี่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูว่ามันมี ลูกให้เราถ่ายรูป
ไร่สตรอเบอรี่น้องเยียนะคะ ยังมีบริการบ้านพักนะคะ เป็นบ้านพักอยู่ข้างบนอยู่ข้างหน้านะคะ ทุกคนก็คือบ้านราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งพัน บาทนะคะ นอนได้สองคน แล้วก็มี หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ทุกคนน้องหมาเข้าฟรีนะคะ แต่ว่าต้องมีที่นอนมาเองเนาะเดี๋ยวชมบรรยากาศไร่สตรอเบอรี่ของน้องเยียเลยนะคะ ทุกคน
มา หมดแล้วนะคะหนึ่งรอบ ก็คือมันไม่ค่อยใหญ่มากเท่าไหร่แต่ก็มีดอกไม้ให้ชมมีสตรอเบอรี่ให้เก็บถ้าเกิดถึงฤดูที่ต้องเก็บเนาะแล้วก็ไร่น้องเยียเนี่ยก็จะมีที่พักด้วยนะคะ
ที่นี่นะคะจะบอกว่าอยู่ติดถนนเลยนะคะ วิวดีบรรยากาศดีเงียบสงบนะคะ เหมาะที่จะมาท่องเที่ยวมากๆเลยนะคะ แวะมานะคะทุกคน อากาศก็เริ่มหนาวดอกไม้ก็เริ่มบานนะคะ บรรยากาศสวยๆ ต้องมาเที่ยวนะคะ ภูทับเบิกนะคะ วันนี้ เอ่อ เช้านี้นะคะเราก็จะหลังจากที่ดูดอกไม้เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปจิบกาแฟกันนะคะ ติดตาม อี พี หน้านะคะว่าเราจะไป ดื่มกาแฟที่ไหนนะคะสำหรับ อี พี นี้ไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ